เรื่องการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน เราต้องตัดความอยากออกนะ เราต้องไปฟังธรรมะหลวงพ่อชาสุภัทโทดู ความอยากอ่ะ อยากบรรลุธรรม อยากเข้าถึงธรรม ไอ้ความอยากตรงนี้แหละ มันจะเป็นไอ้ตัวกิเลส ตัวตัณหากิเลสขวางกั้นเลย ขวางกั้นนะปฏิบัติธรรม ปฏิบัติให้ตายยังไงก็ไม่ถึง ใจมันจะร้อนรุ่มอยู่อย่างนั้น ไอ้ความอยากเนี่ย ตัวสำคัญเลย อยากสวดมนต์ก็เหมือนกัน ก็เป็นกิเลสตัณหาเหมือนกัน ต้องตัดความอยากออก แล้วให้การปฏิบัติให้เป็นธรรมชาติที่สุด เหมือนกับที่เรากินข้าวปลาอาหารเห็นไหม เราก็ยังกินอย่างเป็นธรรมชาติถูกไหม เช้ากลางวันเย็นใช่ไหม อย่างพระก็ฉันเวลาเดียวเห็นไหม ก็เป็นธรรมชาติ ถ้าไม่ได้ฉันด้วยความอยากเนี่ย เขาเรียกว่าฉันเพื่อครองธรรมต่อไป เพื่อจะได้มีพละพลังในการปฏิบัติธรรมต่อไป ประมาณนี้ ถ้าเราไปไม่ตัดความอยากเนี่ย ทุกข์อยู่นั่นแหละ ใจมันร้อนรุ่มไงความอยากนี่ วันนี้ฉันอยากนั่งสมาธิ ฉันอยากจะพ้นทุกข์ เห็นไหม ความอยากเนี่ยเกิดขึ้น ใจร้อนรุ่มแล้ว ใจร้อนรุ่มแล้ว สังขารปรุงแต่งแล้ว เห็นไหม วิญญาณไม่ตั้งอาศัยด้วยความอยาก เราต้องเข้าใจตามความเป็นจริง และเรื่องการ เรามาฝึกปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย เราต้องเป็นไปตามจริตของเรา ไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นบอกภาวนาสัมมาอรหังเราก็ไปสัมมาอรหังตาม เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์ไหนปฏิบัตินามปทะเราก็ไปปฏิบัติตามคำบริกรรม อาจารย์ต้องบอกตามความจริงนะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ฟั่นอาจารโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงปู่โตพรหมรังสี ในคำบริกรรมของท่านเนี่ยทุกพระองค์ ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้วเพราะท่านเป็นพระอรหันต์ ส่วนเราอ่ะมันจะถูกจริตกับคำบริกรรมของท่านนะ ถ้าเราไม่ถูกจริตคำบริกรรมของท่านเนี่ยเป็นไง จิตมันจะตกไง จิตมันจะไหลไป กลายเป็นว่าเราตามสภาวะไม่ทัน พอตามสภาวะไม่ทันกลายเป็นหลงในสมาธิ กลายเป็นติดสมถะอยู่นั่นแหละ กลายเป็นติดสัญญาอยู่นั่นแหละ ปฏิบัติผิดกันเยอะนะ ปฏิบัติเนี่ย กลายเป็นติดสัญญาอยู่นั่นแหละ ติดอนุบัญญัติอยู่ ติดปริยัติอยู่ ติดอยู่นั่นแหละ ปฏิบัติให้ตายก็ไม่รู้แจ้งเห็นจริงในทางธรรม อาจารย์ถึงได้บอกไงว่า ตอนแรกอาจารย์ก็ปฏิบัติตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายองค์ แต่อาจารย์ไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมเลยนะ แล้วตอนนี้อาจารย์ทำไง เลิกละ อาจารย์เคยนั่งสมาธิได้ประมาณ 2 3 4 ชั่วโมงก็เคยได้ นั่งได้ชั่วโมงกว่าก็เคยได้ นั่งเข้าฌาน2ฌาน3ก็เคยได้ แต่อาจารย์ละหมดทุกอย่างไม่เอา เพราะอะไรจึงไม่เอา ฌานไม่มีประโยชน์ เข้าฌานลึกๆไปมันก็ทำให้เราระลึกชาติได้ อดีตชาติได้ มันก็ไม่มีประโยชน์อีก เพราะว่ามันไม่อาจทำให้เราพ้นจากความทุกข์ได้ ฌานลึกไปมันไม่อาจพิจารณาวิปัสสนาญาณได้ อาจารย์จึงได้ถอนมาไง ให้เหลือแค่ปฐมฌานแค่นั้น แม่มันลึกไปกว่านั้น เพราะว่ามันจะพิจารณาปัญญาไม่ได้ เมื่ออาจารย์เนี่ย ไม่ปฏิบัติตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใดทั้งนั้น แต่อาจารย์นับถือเป็นอาจารย์นะ แต่ไม่ปฏิบัติตาม แค่นั้นแหละ อาจารย์ก็ปฏิบัติตามที่อาจารย์ปฏิบัติมาตั้งแต่อายุ6 ขวบ อาจารย์ก็ปฏิบัติตามนั่นแหละ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น มันเห็นความเป็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตน มันเห็นสภาพการเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไป มันเห็นสภาพทนไม่ได้ ขณะนั้นเกิดอะไรขึ้น ปึ้งขึ้นมาเลย ได้ดวงตาเห็นธรรมคือโสดาบัน เห็นไหม มันอยู่ตรงนี้ เมื่อเราได้ความเป็นโสดาบันเราจะรู้ยังไงว่าได้ความเป็นโสดาบันล่ะ เกิดอะไรขึ้น เราจะรู้สึกว่าการรักษาศีลมันไม่ยากอีกต่อไป มันเริ่มจะไม่ค่อยด่างพร้อย รู้สึกว่าใจของเรามีเมตตามากกว่าเดิม มีจาคะมากกว่าเดิม นั่นแหละได้แล้วโสดาบัน แต่ก่อนนั้นเราอาจจะนับถือพญานาค เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเป็นสารณะ ความสงสัยลังเลในคุณพระรัตนตรัยไม่มีอีกต่อไป นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสารณะตลอดไป นั่นแหละได้ความเป็นโสดาบันแล้ว ถ้าใครเป็นอย่างนี้ ใบหน้าก็จะผ่องใส ปราศจากเครื่องมัวหมอง เข้าใจมันสะอาด อันนี้นะ ถ้าเลื่อนขั้นไปเป็นสกิทาอนาคานะ ใสกว่านี้อีก จะเป็นอย่างนี้ พระโสดาบันหรือพระอนาคามีก็ไม่มีวันแก่นะ ก็อยู่อย่างนั้นแหละ ก็อยู่อย่างนั้นแหละ แต่ก็มีความตายเหมือนกันกับพวกเรา เมื่อเราได้ความเป็นโสดาบันแล้วปุ๊บ มันออกจากสักกายทิฏฐิคือความเห็นผิดใช่ไหม ออกจากความเห็นผิดว่ามีตัวมีตน ออกจากความเห็นผิดว่ามันเที่ยงแท้ อะไรเงี้ย มันออกหมดแล้วใจมันสะอาดบริสุทธิ์แล้วตอนนี้ มันจะเย็นมาก เย็นมาก มีความสุขมาก มากกว่าเดิม อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วตอนนี้นะ เวลาคนอื่นเขาร้อนแดดอะไรเงี้ย เราก็จะไม่มีความรู้สึกร้อนเหมือนคนอื่น อาจจะรู้สึกร้อนร้อนบ้าง แต่ร้อนทาง ข้างนอกไง ข้างในไม่ได้ร้อน แต่มันมีความเย็นอยู่ตลอด นั่นแหละ คุณได้โสดาบันไปแล้ว ปิดอบายภูมิในชาติปัจจุบันนี้เลย